สวัสดีครับผมหยูท่าดินแดงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญครับ
สวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับเอ็มครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับผมเป็นนักศึกษาและนักสะสมนะครับพระเครื่องนะครับสายหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นวิธีการเล่นของผมนะครับสายเดียวนะครับ
ผู้รู้
เป็นผู้รู้สายเดียวเลยครับผมวันนี้ผมขออนุญาตมาพบเฮียหยูนะครับจะมาขอข้อมูลนะครับขอความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำหนังสือครับผมควรเวลาเฮียหน่อย
ที่เราเคยคุยกันไว้นะ
ใช่ครับเฮีย
คุยกันมาตลอดคราวนี้เฮียต้องถามก่อนว่าเอ็มจะทำเป็นแบบลักษณะแบบไหนอ่ะคือมันจะมีอยู่2แบบนะอย่างที่เฮียเคยทำก็คือเล่มใหญ่กับเล่มเล็ก
ครับ เนี่ยอย่างนี้เลยเฮียอยากจะทำให้เป็นหนังสือเล่มเล็กซึ่งเรามองว่าไม่ต้องมีมูลค่าสูงมากแต่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วข้อมูลด้านในเนี่ยอาจจะมีรูปพระในการชี้ตำหนิจากประสบการณ์ที่ผมเคยเรียนรู้มาบอกว่าจุดนี้นะเป็นจุดที่ผมดูแล้วนะหลายๆองค์มันต้องมีนะถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะเป็นพระที่ไม่แท้นะซึ่งถ่ายทอดโดยตัวผมเองแล้วข้อมูลในหนังสือเล่มนี้ก็จะออกมาในรูปแบบที่ว่าเป็นตัวตนของผมผมอยากมาขอความรู้เฮียเรื่องนี้ครับ
อ๋อได้
ครับผม
ยินดียินดียินดีน้องไอในรูปแบบต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องรายละเอียดพูดถึงว่าหนังสือความเป็นตัวตนของเอ็มแล้วก็ชี้จุดตำหนิแยกแยะวิเคราะห์แล้วมีพูดถึงเรื่องราคาด้วยป่ะ
ครับ ครับ ราคาอาจจะไม่ได้พูดถึงนะพูด
ควรจะนะอันนี้เฮียพูดนะเพื่อให้เขารับรู้ว่าควรจะอยู่ที่ตรงไหนเฮียให้ข้อแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะถ้ามาปรึกษาเฮียคือณวันนี้เนี่ยสังคมอ่ะเรามองเป็นสังคมเปิดดีกว่าอย่าเป็นสังคมปิดดีกว่าถ้าเราอยากให้ใครรักเราและรู้สึกดีๆกับเราเนี่ยเราควรจะสร้างความชัดเจนให้กับผู้บริโภคและที่เหลือเอ็มก็ลองไปตัดสินใจดูก็แล้วกันเพราะจริงๆแล้วการนำเสนอราคานี่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกเช่นว่าคือพระเล่นกันอยู่ประมาณ
ควรจะ ครับ
4-5 พันเอ็มอาจจะบอกว่าราคาก็อยู่ประมาณหลักพันต้นถึงหลักพันกลางๆคือใส่ได้บอกตรงว่าการเช่าพระก็ดีหรือในการเช่าหาพระก็ดีลำดับแรกก็คือเรื่องของความแท้เก๊ลำดับที่2ที่มาตัดสินกันเรื่องของราคาก็คือสภาพ
ครับ อันนี้คือเราใส่ไปได้นะเฮีย ครับ ครับ
มันเป็นการชี้วัดได้ว่าพระองค์นี้ควรจะอยู่ในเลเวลประมาณเท่าไหร่
ถ้าเราใส่ตัวเลขไปเลยเฮีย 70% อยู่ประมาณเท่านี้ 90% เท่านี้
ถึงตอนนั้นเอ็มก็ค่อยมาปรึกษากันอีกทีหนึ่งแต่เฮียคิดว่าเราต้องสร้างความชัดเจนให้กับผู้บริโภควันนี้เนี่ยสื่อทุกอย่างเนี่ยมันไปกันหมดแล้วอะคือพูดกันง่ายๆว่าไม่รู้นะในความคิดของเฮียนะดีที่สุดและทุกอย่างก็จะตามกลับมาเอง
ครับ ครับ ครับเฮีย
แล้วหนังสืออย่างเงี้ยเอ็มคือเอ็มช่วยบอกคร่าวๆหน่อยได้ไหมว่าข้างในเนี่ยมันนอกจากความรู้ในเรื่องพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะแล้วไม่ว่าจะเป็นประวัติของพระเดชพระคุณเจ้าในเรื่องของรูปพระในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยที่ตะกี้ที่เอ็มพูดเนี่ยเฮียข้องใจเรื่องหนึ่งคือพระในหนังสือทั้งเล่มทั้งหมดคือเป็นพระของเอ็มคนเดียวเลยหรือเปล่า
ครับ คือไม่ใช่ครับพระในหนังสือทั้งเล่มเนี่ยอาจจะเป็นพระที่ผ่านมือผมครับ
ก็คือจะไม่มีการซ้ำกับทั่วๆไป
ใช่ครับ
คือเพื่อให้เป็นการบอกลูกค้าได้ว่าคืออันนี้เป็นพระที่แบบว่า
จะเอาพระที่สวยๆและดูง่ายๆครับมาลงในหนังสือครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ศึกษาและสะสมพระแท้และดูง่ายครับผม
ดีนะมันก็เป็นทางออกอีกหนึ่งอย่างก็คือหมายถึงว่าหนังสือเล่มที่เอ็มทำเนี่ยมันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับว่าคือเป็นพระที่ไม่ใช่หน้าเดิมๆลูกค้าก็สามารถได้ดูรายละเอียดว่าคือจริงๆแล้วพระองค์นี้ก็คือเป็นพระแท้ดูยังไงอะไรยังไงแต่เฮียให้ข้อแนะนำว่าตำหนิต้องชี้ชัดให้ลูกค้าให้ละเอียดนิดนึงคือถ้าเกิดบางทีมีอะไรเนี่ยสงสัยก็มาถามเฮียได้
ใช่ ครับ ก็อย่างนี้เฮียหนังสือที่ผมจะจัดทำขึ้นมานะจริงๆต้องบอกว่าหนังสือหลวงปู่โต๊ะเนี่ยคือมีอยู่แล้วหลายเล่มดีทุกเล่มเลยแต่หนังสือที่ผมจะทำเล่มเนี่ยคือจะไม่เหมือนเล่มอื่นๆก็คือว่าผมจะใส่ความเป็นตัวตนของผมมุมมองของผมสมมติว่าผมมองว่าพระรุ่นเนี่ยภาพลักษณ์ออกมาเป็นแบบไหนผมก็จะถ่ายทอดออกมาแล้ววิธีการเล่นพระเล่นยังไงให้ถูกทาง
ดีทุกเล่ม เห็นด้วย
ก็จะมีข้อคิดแนวคิดของผมเองซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่เราทำให้กับผู้บริโภคหรือคนที่สะสมพระเครื่องครับผม
พูดกันง่ายๆคือถ้าหนังสือ Pocket Book เล่มนี้ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเข็มทิศอีกอันนึงที่คอยนำทางไปให้ผู้ที่กำลังศึกษาและสะสมจะเข้ามาด้วยวิถีทางอย่างที่ถูกต้องถูกไหม
ใช่ครับ
คือเฮียพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าตำหนิต้องชี้ชัดมุมมองต้องชัดเจน
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพื้นฐานเนี่ยในการทำหนังสือเล่มนี้อย่าเพิ่งไปมองถึงเรื่องของผลกำไร
ครับ
ให้มองถึงความชัดเจนของหนังสือเล่มนี้ให้ดีที่สุดเพื่อไปตอบโจทย์ให้กับลูกค้าให้ได้
ครับ คือผมได้ยินชื่อเสียงเฮียเนี่ยจะมีเรื่องของพระเก่ากับพระใหม่คือผมไม่รู้ว่าเฮียชอบพระเก่าหรือพระใหม่อันไหนมากกว่ากันครับ
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วถ้าเราศึกษามาเราก็ต้องชอบพระเก่าแต่พระใหม่เนี่ยมันเป็นวิถีและความคิดของเฮียเท่านั้นเองคือเราทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำกันเช่นว่าคือเรานำของเก่าทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นพระหักก็ดีหรือของเก่าของโบราณก็ดีที่ชำรุดและเสียหายแล้วนำมาบูรณะให้เป็นองค์พระใหม่ประมาณนี้
ครับแล้วอย่างนี้เราไปเช่าพระเก่าเลยไม่ดีกว่าเฮีย
ถามว่าเช่าพระเก่าอ่ะแล้วพระเก่ามูลค่าเท่าไหร่อ่ะมันตอบโจทย์ได้ไหม
ก็หลายๆหมื่นเหมือนกันนะเฮีย
หลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนหลักล้านอ่ะถามว่าถ้าเกิดน้องไม่ได้คนเล่นพระเนี่ยน้องจะไปเช่าไหมองค์เป็นแสนการในวิถีทางหนึ่งถ้าเกิดว่าเฮียสร้างพระใหม่ด้วยมวลสารหลักเก่าๆพวกของโบราณนับร้อยปีนับพันปีเงี้ยแต่อยู่ในราคาแค่หลักร้อยหรือพันกว่าบาทนิดๆเนี่ยเฮียถามว่าค่าความรู้สึกตรงนี้มันเริ่มต้นด้วยดีไหมล่ะผ่านการพิธีปลุกเสกผ่านการสร้างที่ดีมวลสารที่ดีองค์ประกอบทุกอย่างที่ดีมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจไหมล่ะเอ็ม
อ้าวเฮียแล้วการเล่นพระเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยเฮียว่ามันต่างกันไหม
โอ้โหเรื่องนี้มันคุยกันยาวการเล่นพระในสมัยก่อนการเล่นพระในสมัยนี้เหรอแตกต่างกันดิการเล่นพระสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเช่นว่าวันนี้อย่างเอ็มเนี่ยอยากจะรู้พระอะไรเอ็มสามารถเปิดเข้าไป Google มาหาได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นราคาแล้วก็สภาพแล้วก็อยู่บนพื้นฐานการตัดสินใจของเอ็มเองแต่สมัยที่เฮียเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจดจำแล้วก็ต้องแม่นในตำหนิของพระคือคุณต้องแม่นจริงถ้าเกิดคุณไม่แม่นจริงคุณพร้อมที่จะสลบได้ทุกเวลา
อืม ครับแต่มุมมองผมนะการเล่นพระเมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกันคนขายพระอาจจะเป็นต่อด้วยหรืออาจจะได้เปรียบกว่าคนซื้อด้วยซ้ำก็เดี๋ยวนี้พระมันมีราคาลงไว้ในทุกเว็บ
ได้เปรียบยังไง ถูกถูก
ราคากลางมันมีไงเฮียมันไม่เหมือนเมื่อก่อนไง
ถูกถูกถูกถ้าถามเฮียว่าการเล่นพระในสมัยก่อนกับการเล่นพระในสมัยนี้นะเฮียเชื่อว่าการเล่นพระในสมัยนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับผู้บริโภค
อ่าใช่เฮีย
เพราะเขาสามารถที่จะหารายละเอียดแล้วก็หาจุดจดจำหรือตำหนิต่างๆประกอบกับการตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยังสามารถคือมาสอบถามจากผู้รู้อย่างเช่นถามเอ็มก็ดีหรือถามเฮียก็ดีว่าพระองค์นี้มันแท้หรือเก๊อันนี้คือเป็นการตัดสินใจเฉพาะหน้าได้อีกทางหนึ่ง
ครับ คือเขาสามารถรู้ได้ว่าพระเนี่ยตอนนี้มันมีราคา
ใช่
พอรู้ว่าพระมีราคาก็ทำให้คนอยากเข้ามาเล่นมากขึ้น
คือเฮียคิดว่าวงการนี้นะถ้าถามว่าเป็นยังไงนะบ้านเรามันเป็นศาสนาอะไรล่ะ
พุทธเฮีย ครับ
แล้วมีบ้านไหนที่ไม่มีพระบ้าง
ไม่มีมีทุกบ้านเฮีย
มีทุกบ้าน
ครับ
แล้วเฮียถามว่าไอ้ทุกบ้านที่เขามีพระเนี่ยสิ่งที่เวลาเขาไปไหนเดินมาไหนไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยเฮียคิดว่าเขาไหว้พระที่บ้านแต่ออกไปข้างนอกเนี่ยเขาอยากจะได้อะไรเพื่อเป็นการสร้างความสบายใจให้กับเขาก็คือพระเครื่อง
ครับ อืม ใช่ครับครับ
ถามว่าตลาดของพระเครื่องตรงนี้มันจะไปได้อีกไกลแค่ไหนเฮียบอกได้ว่าไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่มันขึ้นอยู่กับบุคลากรที่นำเสนอและผู้ขึ้นอยู่กับบุคลากรที่เขาว่าเขาจะทำให้มันถูกต้องหรือเปล่าไม่ใช่คือเอาพระเก๊แล้วไปขายเป็นพระแท้อันนี้คือเป็นสิ่งที่สังคมแอนตี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่มีใครชอบเพราะเงินเราแท้แต่เราก็ต้องได้สิ่งที่เราแท้ด้วย
ครับ ครับ คือเหมือนยุคก่อนเนี่ยเวลาเซียนพระเก่าๆทำอะไรที่ไม่ดีไปผมว่าคนรับรู้ค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าสื่อมันน้อยอย่างเงี้ย
โอ้โหวันนี้คือทำอะไรไม่ได้เลย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือขายพระเก๊องค์เดียวนี่คือเสียชื่อนะ
ไม่ได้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 สมัยก่อนมันถ้าพูดกันศัพท์วัยรุ่นก็คือสมัยก่อนเราอาจจะมั่ว
ครับ อ่าใช่เฮีย
คือใครดูไม่เป็นก็คือตาย
ก็ผมมองว่ายุคเนี้ยดีกว่ายุคที่แล้ว
ยุคนี้ต้องดีกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านการสื่อสารทั้งทางอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะส่งผ่านต่อกันเพื่อตรวจสอบว่าพระองค์นี้มีมาตรฐานแค่ไหนแต่วันนี้คือเฮียก็แค่ให้ข้อแนะนำกับรุ่นน้องอย่างเอ็มว่าถ้าจะอยู่ในวงการนี้นะขอให้รักษาความชัดเจนก็คือในเรื่องของเล่นพระแท้อย่างเดียวสภาพเป็นยังไงก็คือบอกไปเลยอย่าไปโกหกลูกค้าเช่นว่าพระซ่อมแล้วไปบอกพระไม่ซ่อมคืออันนี้เฮียขอก็แล้วกัน
ครับ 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 ครับ
คือคนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งที่เขารู้เนี่ยเท่ากับว่าเราไปสร้างมลทินให้กับตัวเราเองนะมันจะทำให้เราเสียชื่อ
ครับ เสียชื่อ ครับ
ถ้าเราไม่รู้จริงๆถึงตอนนั้นเราก็ต้องบอกกับเขาไปว่าด้วยความที่ไม่รู้เราก็ต้องพร้อมที่จะคืนเงินเขาทุกเวลาสิ่งที่เฮียคือขอตรงนี้เท่านั้นเองนอกนั้นก็คือไม่มีอะไรเอ็มและเอ็มช่วงนี้คือนอกจากหลวงปู่โต๊ะแล้วเอ็มจะไปเล่นอย่างอื่นไหม
ครับ อืม ครับ ถามว่าพระที่ผมชอบก็สายหลวงปู่โต๊ะอย่างที่เฮียทราบนะฮะสายอื่นก็มีซื้อครับซื้อบ้างศึกษาบ้างแต่ว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเป็นหลักคือ
สายอื่นก็มีซื้อใช่ไหม ดีดีดีคือ
ผมมองว่าการเล่นพระสายเดียวอะก็เหมือนกับถ้าเป็นหมอก็เหมือนกับว่าเป็นหมอเฉพาะทางคือรักษาไดู้ตรงจุดหรือว่าเราสามารถให้คำตอบกับผู้บริโภคได้ตรงจุดแล้วก็ชัดเจนด้วยครับ
ถ ก ถูก ดีครับดีครับดีครับยังไงก็เดินต่อไปให้ไกลให้ได้นะครับไปให้สุดให้ได้เฮียยินดีที่คอยให้คำแนะนำเสมอ
ครับ ครับเฮีย ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับเฮีย
ครับ ครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับการนำเสนอของวันนี้นะครับผมสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อที่จะร่วมกันนำพาสิ่งที่ดีๆสู่สังคมร่วมกันครับผมอย่าลืมติดตาม2ช่องทางนะครับสวัสดีครับ